สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆท่านค่ะ หลายๆคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนนะคะค่ะ ตามระเบียบค่ะ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมากับการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะ ค่ะ ก็มีคำถามหนึ่งส่งมาหาผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน ค่ะ ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 1 เกิดวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม 2509 จะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหน นั่นคือคำถามนะคะ วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่สอบถามมา 1 กรกฎาคม 2509 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป เดือนตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุ 59 ปี เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ในปีงบประมาณ 2569 ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 อันนั้นก็คือช่วงปีงบประมาณ 2569 ท่านอายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 นะจ๊ะ หากท่านอายุครบ 60 ปีในวันที่ 1 ในเดือนที่ท่านเกิด ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป มาเข้าสู่คำถามที่ท่านสอบถามมาว่าท่านเกิดวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม 2509 ค่ะ ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ไม่ควรเกินเดือนมิถุนายนค่ะ ไม่ควรเกินเดือนมิถุนายน 2569 เพราะว่าอะไร ผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวนะจ๊ะ ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ อันนี้ก็คือเกิดในวันที่ 1 นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2569 เป็นต้นไป ไม่ต้องรอให้ในเดือนถัดไปนะจ๊ะ กรณีเกิดวันที่ 1 ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามา 1 กรกฎาคม 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ไม่ควรเกินเดือนมิถุนายน 2569 นะจ๊ะ ค่ะ ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วย ต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางธนาคารถ้าเจ้าตัวเจ้าของบัญชีไปเปิดบัญชีไว้นานๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชี ไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชีนะจ๊ะ ไม่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอน ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบ ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้ โอนเงินไม่สำเร็จ ไม่เสียสิทธิ์ แต่จะเสียเวลาต้องมาแก้ไขปรับปรุงในระบบด้วยเลขที่บัญชีใหม่ แล้วท่านจะได้รับพร้อมกันในเดือนถัดไปนะจ๊ะ ค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะ ก็คงจะชัดเจนกันนะคะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ. น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ลงแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหน ตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ. น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ. น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ. น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ